สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนอะไรดี วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่สะเทือนวงการการเงินโลก Visa กับ Mastercard หุ้นร่วงแรงในรอบปี ข่าวลือเรื่อง Stablecoin จาก Amazon กับ Walmart กำลังสั่นคลอนโมเดลบัตรเครดิตแบบดั้งเดิม วันนี้เราจะพาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น และควรซื้อ ถือ หรือขาย ไปเริ่มกันเลยครับ หุ้นร่วงเพราะอะไร ในช่วงกลางเดือนมิถุนายน 2025 หุ้น Visa และ Mastercard ร่วงกว่า 5%ภายในวันเดียว มูลค่าตลาดหายไปมากกว่า 60,000 ล้านดอลลาร์ สาเหตุสำคัญคือ ข่าว Walmart และ Amazon อาจพัฒนา Stablecoin ใช้ในระบบจ่ายเงินของตัวเอง เพื่อลดค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายให้กับเครือข่ายบัตรเครดิต 2-3%ต่อบิล หุ้นของ V และ MA พึ่งพารายได้จากค่าธรรมเนียมเหล่านี้ หากถูกแทนที่ด้วยระบบใหม่ รายได้จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ธุรกิจของ Visa และ Mastercard ทำเงินอย่างไร Visa และ Mastercard ไม่ใช่ธนาคาร พวกเขาเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายการชำระเงิน หรือ Payment Network ไม่ได้ปล่อยกู้หรือออกบัตรเอง แต่เชื่อมต่อร้านค้า ธนาคาร และลูกค้าให้ชำระเงินกันได้ รายได้หลักมาจากค่าธรรมเนียมธุรกรรม เช่น ค่าประมวลผล ค่าธรรมเนียมจากร้านค้า ค่าธรรมเนียมข้ามพรมแดน ยิ่งใช้บัตรมาก ยิ่งทำเงินได้แบบไม่ต้องขยายต้นทุน จุดแข็งอยู่ที่การฝังอยู่ในระบบ ทุกภาคส่วนของโลกการเงินใช้งานระบบของพวกเขา การเปลี่ยนไปใช้ระบบใหม่ต้องอาศัยเวลา ความเชื่อมั่น และความเสี่ยงสูง Stablecoin คืออะไรและทำไมถึงน่ากลัว Stablecoin คือเหรียญดิจิทัลที่ผูกกับเงินดอลลาร์แบบ1ต่อ1 เช่น USDC USDT ซึ่งราคานิ่งต่างจาก Bitcoin ใช้โอนเงินหรือซื้อของได้แบบเรียลไทม์ Walmart และ Amazon สนใจออก Stablecoin ของตัวเอง ควบคุมระบบจ่ายเงินใน Ecosystem ของตัวเอง ลดการพึ่งพา Visa และ MA และประหยัดค่าธรรมเนียม 1-3%ต่อบิล ถ้าลูกค้าใช้เหรียญร้านค้าโดยตรงไม่ต้องรูดบัตรอีกต่อไป Visa กับ MA จะสูญเสียธุรกรรมและค่าธรรมเนียมหายทันที โดยเฉพาะธุรกรรมระหว่างประเทศ ซึ่งเก็บแพงเป็นพิเศษ นี่ไม่ใช่แค่ภัยด้านเทคโนโลยี แต่เป็นศึกอำนาจการเงิน ถ้าร้านค้าคุมการชำระเงินเองได้ Visa กับ MA อาจโดนล้อมจากทุกทิศทาง แนวโน้มกราฟเทคนิค Technical Chart Insight Visa และ Mastercard ร่วงแรงช่วงกลางเดือนมิถุนายน แต่ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แสดงให้เห็นถึงการขายทางอารมณ์ ไม่ใช่แนวโน้มขาลงถาวร หุ้นทั้งสองกลับมายืนเหนือแนวรับสำคัญได้ Visa ยืนได้ที่แนวรับเดิม 340 ดอลลาร์ Mastercard กลับมายืนเหนือ 540 ซึ่งเป็นจุด Breakout เดิม สัญญาณ MACD ของ Mastercard พลิกกลับเป็นบวก แสดงถึงโมเมนตัมขาขึ้นเริ่มกลับมา เหมาะกับนักลงทุนที่ชอบดูจังหวะทางเทคนิค ค่าเฉลี่ย 50 วันเริ่มแบนตัวและมีโอกาสตัดขึ้น ถ้าเกิด Golden Cross จะเป็นสัญญาณบวกระยะกลาง Volume ซื้อเริ่มเข้าช่วงหุ้น rebound ยืนยันว่าแรงซื้อเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่ Technical Bounce ความเห็นของนักวิเคราะห์ Tips Rank ให้คะแนน Strong Buy สำหรับ Mastercard และ Buy สำหรับ Visa เป้าราคา Mastercard 639 ดอลลาร์ บวก 18%เป้าราคา Visa 372.8 ดอลลาร์ บวก 9.6% Zacks คาดการ EPS โตระดับเลข 2 หลักในปี 2025 Visa บวก 12.9% Mastercard บวก 9.5% Morgan Stanley ยก Visa เป็น Top Pick ปี 2025 มองว่าหุ้นยัง Undervalue เมื่อเทียบกับศักยภาพที่แท้จริง สรุปภาพรวม แม้ข่าว Stablecoin จะทำให้หุ้นร่วง แต่นักวิเคราะห์มองว่าเป็นโอกาสเข้าซื้อมากกว่าจุดตัดขาดทุน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับลงทุนอะไรดี ช่องที่สรุปข่าวการเงินแบบเข้าใจง่าย ใช้ลงทุนได้จริง สวัสดีครับ